ตื่นให้มันเร็วๆหน่อยวันหลังเที่ยเจ็ดโมงซื้อตั๋วใหม่ครับผม
มีซาวประกอบ
ช่วงนี้ภูเก็ตคนน้อยไหม
ถ้าเทียบกับเหมือนเมื่อก่อนก็ลงบางตาลงไปเยอะ จากนักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะเปลี่ยนมาเป็นคนไทยด้วยกัน ต้องยอมรับว่าต่างชาติมันทำเม็ดเงินได้เยอะกว่า ถ้ามากับคนท้องถิ่นอะไรเขาเขาจะรู้ร้าน อันนี้ก็ไม่ผิดที่นักท่องเที่ยวเขาจะตามรีวิว
ถือว่าโชคดีของเรานะครับที่เรามีเจ้าที่
เจ้าเขาเรียกเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
อ๋อเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นอยู่คอยพาเราไปนี่เจอของดีถ้าเกิดคุณไม่ได้มาเจ้าที่นะถาดละสี่สิบเก้าบาทมาเขาเหลือ
ห้าสิบ
ห้าสิบนะ แพงขึ้นบาทหนึ่ง
โปรด อืม
จริงๆเพื่อนผมก็ยังไม่คุยกับโชว์
หมดทุกอย่าง ยกเว้น ซอสภูเก็ต อ่าน้องโอมเลี้ยงครับผม
ขอบคุณครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับยังขอบคุณครับยัง
ขอบคุณพี่โอมครับขอบคุณพี่โอมครับ
เดี๋ยวเราจะ move on ครับนี่
โอ้
<laughs> ไม่ใช่
เขามูฟออยนะ
เราจะเคลื่อนตัวจากร้านที่ร้านอะไรนะ
หลานติ่มซำ
ร้านติ่มซำ
แกชื่อหลานนะ
อ๋อหลาน
เจ๊หลานเจ๊มู่หลานน่ะ
อ๋อเดี๋ยวเรากำลังจะไป
สู่ ซี ไอ ซี
ศูนย์นี้เขาไปทำอะไรครับ
ก็เป็นแหล่งการเรียนรู้ครับคล้ายๆกับ ที เค Park ที่รู้จัก
อ่า
นะครับก็จะเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับวันนี้มีอบรมบอร์ดเกมให้คุณครู
เย้ภูเก็ตตอนนี้เงียบเงียบไหม
อย่างเงี้ยบอกเมื่อก่อน
แต่มี มีคุณการจีจีมาไม่ไม่เงียบนะ
ผมบอกเลยว่าไม่เงียบหรอกมีผมมาเนี่ย แต่ตอนนี้ผมเงียบไปหน่อยมันเช้าเหลือเกินขอพักแป๊บ
อันนี้ หลายคนจะเรียกวงเวียนหอยนะครับ
วงเวียนหอย
แต่จริงๆมันคือกระชอนขุดแร่
อ๋อ
ที่มันเป็นเกลียวครับ
อ่านึกออกครับ
ขุดเข้าไปอ่าแต่ว่าเขาเขาไม่ได้ยกมาถ้าทำทั้งอันคงจะใหญ่มาก
อืม
ก็เลยเอามาเฉพาะเสี้ยวหนึ่ง
แต่มันดูเหมือนหอย
ใช่ครับเขาเรียกวงเวียนหอยคือเด็กภูเก็ตทุกคนเนี่ยต้องมาสไลด์ตรงเนี้ย
อะไร
เล่นเป็นสไลเดอร์เลย
เย้ถึงแล้ว
ทั้งหมดเนี่ยใช้ได้แค่ห้าเครื่อง
มาถึงศูนย์ ไอ ซี ที แล้วครับแล้วเราต้องไปชั้นไหนอะชั้นสอง
ชั้นสองครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูห้องบอร์ดเกมก่อนได้
ไปไปดูห้องบอร์ดเกมก่อนนี่โอ้โห
โอ้
โอ้ยมี reboot ด้วย มี reboot ด้วย
รีบูทได้เกมท็อปเลยนะครับอันไหนท็อปเราจะไว้ข้างบน
ไว้ตรงบน
เอาจริงๆนะอยู่ข้างบนเด็กเอื้อมไม่ถึงไง
อยู่ข้างบน <laughs> ไม่ให้เด็กเล่น
กัดเด็กวิ่งเข้ามาเล่นไง
การการเด็กเล่น
สนใจอันนี้มากเลยพี่วัด
อะไร
เกมเศรษฐีภูเก็ตนี่เขาอาจจะออกแบบเองก็ได้
เฮ้ย
ตัวเดินเราจะเป็นรถรถรถสองแถวขึ้นด้วย ทรี ดี โมเดลครับ
น่าสนใจนี่เขาผลิตโดยนี่เลยนะเขามีตามีบงมีแบรนด์นะ
เฮ้ยเขาชูสามนิ้ว
เขา
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะ
โชว์หน้าพี่ให้ให้
ฮะ
อันตรายด้วย
สัญญาณเขาให้สัญญาณแบบหน้าเดินเดินหน้าสามเก้าไง
อ๋อ อ๋อ อ๋อพี่การนำไปเลยครับ
คุณพร้อมไหมใช่ไหมตามผมมาเลย
ครับ นี่
Early morning นะคะรู้สึกว่าถูกมาเช้าในเช้าวันเสาร์ที่แบบ oh my god แต่ว่าวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้คุณครูมาสนุกกันดีกว่านะคะสำหรับวิทยากรท่านแรกค่ะ เราอยากจะให้ปรบมือให้กับหนุ่มคนนี้ที่กำลังถือกล้องอยู่ หลายคนต้องคุ้นหน้าพี่ผู้ชายคนนี้
สิ่งที่เราจะต้องรู้กันก็จะมีอยู่หัวข้อหลักๆก็คือ สี่หัวข้อนี้นะครับ
ซี ไอ ซี ภูเก็ต ต้องขอกราบขอบพระคุณ
ตอนแรกจะไปที่แหลมพรหมเทพครับ แต่ว่าแหลมพรหมเทพเนี่ยถ้าเราไปตอนนี้เราจะถ่ายรูปติดคนอื่นเยอะ และเขาบอกว่าในภูเก็ตเนี่ยจะมีกังหันลมด้วย เขาก็เลยพาเรามาดูกังหันลมครับ ก็ตอนนี้ดีโอมาอยู่กับพี่แล้วนะครับหลังจากที่เมื่อเช้าตกเครื่อง
สวัสดีครับ รู้สึกแย่มากเลย ประสบการณ์ตกเครื่องครั้งแรกครับ เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ คือเครื่องมันออกเจ็ดโมงครึ่งเนาะ ผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีห้าวางข้างเตียง หัวนอนแบบ สักพักสะดุ้งตื่นเอง ลืมตามา ทำไมหน้าต่างมันสว่างสว่างวะ ตีห้าต้องไม่ใช่เวลานี้แน่ๆ แดดมันไม่สว่างขนาดนี้ หยิบมือถือมาดู เชี่ยเจ็ดโมง เรียบร้อย ซื้อตั๋วใหม่ครับผม โอ้ moment นั้นแบบคิดเลยเชี่ยทำไงดีวะทำไงดีวะทำอะไรไม่ได้นอกจากซื้อตั๋วใหม่ แล้วก็หักส่วนต่างจากของเดิม แต่ก็ยอมรับด้วยนะว่าตั๋วแพง เพราะมันคือตั๋วซื้อตั๋ววันนั้น มันจะแพงกว่าตั๋วที่เราซื้อล่วงหน้ามานั่นแหละครับ
อ่า อ่ะไหนๆก็มาแล้วเราไปดูบรรยากาศอันนี้ตรงนี้หน่อย
จ้ะ นี่คือคนท้องถิ่นนะครับ
นี่คือคน โอ้สวยนะเนี่ย สวยนะเนี่ย โอ้โห
ก่อนมานะนักท่องเที่ยวเยอะ
ครับผมตอนนี้
นักท่องเที่ยวน้อยแต่หมอกเยอะ
อ่ะทำอะไร
จะลองกล้องส่องทางไกลครับเคยเห็นแต่ในหนังฮะเลยอยากรู้ว่ามัน work จริงไหมแล้วมีเหรียญสิบอยู่ในมืออ่ะเดี๋ยวลองหยอดกันดู
อืม
ซึ่งคำถามนะ พี่จะรู้ได้ไงว่ามัน work หรือไม่ work
ไม่เอาเดี๋ยวเราดูหน่อยเขาดูหน่อย
เนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมืดๆนะ เนี่ยมืดๆเลยนะ
มืดมืดเลยอ่ะสิ
แล้วถ้าเกิดเราหยอดเหรียญสิบลงไปหยอดนะ
ยอดครับ
หนึ่งสองสาม เงียบกริบ
ลองดูดิ
โอ้โห
สว่างชัดเจน
เออเห็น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 
เห็นเหรอ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เราซูมอะไรอยู่
ขอแสงแสงสว่างหน่อย
ได้แล้วได้แล้ว
ดูกระจกดูกระจก
นี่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 ได้ไหม
อ๋อเห็นนี่ว่า
ใช้ได้ใช้ได้มันใช้ได้
เห็นได้นี่ว่า
แต่คำถามเลยนะตั้งตรงนี้กูส่องอะไรเนี่ย โอ้โห มันเห็นตาคนนะ เออ มันเห็นลูกตานะ
กล้องชัดขนาดนั้นเลย
ครับใช่ไหมเฮ้ย
ผมไปเห็นกัน
จะบ้าจะบอ ก็ว่ามันมันกลมๆแปลกๆไอ้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะรู้จักเพลงหมอกปะ
หมอกซ้าย
คัลเลอร์พิษอะนะ
เออ
พี่มีเนื้อมันก็ร้องได้
มานี่มานี่มานี่
งั้นมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว
เราจะเราจะร้องท่อนนี้จนจบว่าทั้งที่เราบอกรักกัน
โอเค
อ่า
ห้า
โอเคแค่นี้
สี่สามสอง งานมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว <laughs> ต่อจากนั้น
ต่อจากนั้น
ถึงแม้มีเธอกับฉันเรื่องแบบมันมันมันนั้น
เรื่องมันมัน
มันฉัน
จะบอกรักกันขอให้เป๊ะๆสักทีหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนจริงๆไม่ใช่หน้านะเหมือนกับเธอ
เป็นแบบ เอ็ม วี
ความรักที่ผ่านมา
เป็นแบบ เอ็ม วี
ใช่
เอา beatbox ไหมเอา beatbox ไหม
เอาละได้ได้ได้
เอาได้เอาได้เหรอ
อันนี้คือมึงจะหนี
หนีการร้อง
จะหนีให้ร้อง
หนีการร้อง
หนีการร้องหนีการร้อง ห้า สี่ สาม สอง แงมองไปบนฟ้าเห็นแต่หมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวตั้งแต่เธอกับฉันรักที่ผ่านมานั้น เหมือนกับเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้นไม่รู้ทำไมเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกันจำได้ใช่ไหม
จำได้
เดี๋ยวพอท่อนสองเดี๋ยวกูลิ
ไป beatbox ไป beatbox อ่ะผม
เอ็ม วี
เออ
แงมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว
เห็นว่าเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้นก็รู้ว่าต้องเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกัน
เย้ ลุยก็ทำ beatbox ตั้งนานแล้ว อันนี้มีแต่สาว
ๆครับผมบ้า
พนักงานเสิร์ฟ
ใจไหมฮะ
ทำไมต้องสีชมพูด้วย
ชมพูก็คือนมเย็นไงพี่
สรุปเรียกนมเย็นเลยนมชมพู
นมเย็น ลองเอามืออังดู
ต้องลองหน่อยละ มันจะร้อนบ้างหู หมุนหน้า
เมียสั่งมาให้ถ่าย vlog ครับ ต้องถ่ายเยอะหน่อย
ซึ่งตรงเนี้ยเอาออก
ออกอากาศ
จริงๆเนี่ยอันเนี้ยเขาคือเม่นแคระ
ครับ
แต่เท่าที่เห็นเนี่ยสูงเท่าผมเลย
เออ
ไม่ขยายส่วนขึ้นมา
อ๋อเป็นขนาดต่อสเกล
เขาคัดขยายไซส์ขึ้นมาอ่ะไปดูข้างในกัน
ชานมเย็นบวกเอสเปรสโซ่ช็อตว้าว
ก็กาแฟชา
ต้องหาซื้ออะไรไปฝากภรรยาสักนิดนึงครับก็เลยจะซื้อเบเกอรี่ ให้คุณศรีภรรยา นี่ผมชอบชื่อนี้ หลังจากนี้เราจะไปที่เพื่อนเราที่นี่แนะนำน้องโอม น้องโอมแนะนำว่า
ครับ
ควรจะต้องไปกิน
โตเกียว
โตเกียว
ใช่
นะครับ ซึ่งโตเกียวที่นี่เป็นโตเกียวที่เราสามารถ custom ได้
ใช่ใช่
ลองดูครับว่าไอ้โตเกียวร้านนี้ที่อยู่มา ยี่สิบ ปีเนี่ย
ครับ
ถ้ามันถึงมือเราเนี่ยมันจะน่ากินน่าอร่อยขนาดไหนแล้วแล้วก็แบบว่าสั่งได้ขนาดไหน
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับโก้พี่เขาอยากอยากได้ลายการ์ตูนแปลก
ผมเอาไข่วง ผมเอารังผึ้ง ผมเอาพิซซ่า ขอเป็นรูปหมีมีหนวด อย่างละห้า
โอ้
ห้า
ดูพิซซ่าก่อน
ห้าบาท
โอ้โหชิ้นเดียวนี่
ฮะ
เอากี่บาทครับ
เอากี่บาทเออเอากี่บาท
เป็นชิ้นละบาทครับ
ห้าร้อยไปพี่วัด
เอาสิบบาทไปเลยครับ
อ๋อนี่ไงมาแล้วหมูหมีเนี่ย
ก็คือ
อ๋อ
เฮ้ยน่ารัก ลองดูชิ้นหนึงก่อน
มีพิซซ่า
โอ้ยเริ่มอย่างนี้เริ่มอย่างนี้วิธีการ
เริ่มวงใหญ่
วงใหญ่ก่อนครับใส่ไส้กรอกด้วยสามโอ้โหคิดเองครับอันนี้คิดเอง
ครับคิดเองครับหนักเครื่องนะเนี่ย
ครับ
ทำเป็นเล่น
หั่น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 
เฮ้ย โอทามิคากายากิ
แม่โอโคโนมิกิด้วย
ไข่
หนึ่งฟอง
สองฟอง สามฟอง สี่ฟอง
ไม่พอ
ไม่พอ
ห้าฟองกลัวไม่คุ้มเอาเปลือกโรยๆลงไปอีก
ไม่ต้องไม่ต้องแคลเซียมกูเยอะแล้ว อันนี้คือ
ท็อปแป้งบนด้วย
ไข่วงเอาสิบบาทก็ได้ครับอ๋อเขาเริ่มจากทำกลมๆแบบนั้นก่อนแปลกเนาะอันนี้คือ
ไข่วงครับ
ก็ต้องทำไข่จุ๊บด้วยดิ
เฮ้ย
ไม่เอาแล้ว
ไข่จุ๊บก็ห้าลูกสิบบาท
มามาแล้วมาแล้ว
ผมปากอยู่เลย
บล็อกไปแล้ว
อ๋ออย่างนี้เหรอ เฮ้ยเหมือนไดโนเสาร์เลยอะ
คือเจาะ
เหมือนไอเนี่ย Jurassic Park ไอพวก
แต่ก็ต้องจดลิขสิทธิ์แล้วเดี๋ยว
กอซิล่า
เทพกับด้วย
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร
กอซิล่า
ใจดีด้วย
ก็คือถ้าเกิดว่าไปเห็นที่กรุงเทพหลังจากนี้ให้รู้เลยว่า
ไอหน้าหนวดนี่แหละเออ
เป็นโตเกียวหรือว่ารังผึ้งมาอยู่
รังผึ้งครับรังผึ้งครับเอาสิบห้าครับ
ห้านะ
ครับรังผึ้งก็คือซื้อป๊าบซื้อป๊าบ
เป็นเส้นนะ
อ่าเป็นเส้นเป็นเส้นมันเป็นรังผึ้งแล้วมันจะมีน้ำหวาน
โอ้ นี่ขนาดสิบห้านะใหญ่จังเลย
มันจะมีน้ำหวานด้วย
ผมเรียนนี่คือโตเกียวอย่างเดียว
โอ้โห
โตเกียวพิซซ่าไข่วงไข่มุก
รังผึ้งครับ
แต่ขายได้กำไรบ้างไหมเนะครับเนี่ย
ก็ได้นิดหน่อยครับ
อยู่
ได้ไม่เยอะได้ไม่เยอะ
อยู่ได้แต่มีความสุข
อ่า
ครับใช่ใช่
จริงๆกระทะเนี่ยไม่ได้เปิดไฟนะ
เหรอ
ใช้แดดส่องเอา
อ๋อถึงว่าแดดแรงเลย
ถือว่าไม่เสียค่าแก๊ส
เฮ้ย
ความพิซซ่า
ให้มันสุกทั้งสองด้าน
ครับนี่เหมือน โอโตอะไรนะ
โอโคโนมิยากิ
อ่า มันจะเป็นโอโตไทยามิไปแล้ว
ไม่ใช่มาฟังเหมือนยี่ห้อยางรถยนต์เลย
ใช่ไข่วัวต้องสุกด้านเดียว เอาแหละตอนนี้ผมก็สั่งโตเกียวของร้านแปกโก้โตเกียวดิฟ
โอ้มาร้านนี้ต้องมี sound ประกอบ เราทำอิน
คือต้องแก่ประมาณหนึ่งอะถึงจะรู้ว่าเพลงนี้ประกอบ ผมสั่งไปอย่างแรกพิซซ่าโตเกียวพิซซ่าเหรอ
เออโตเกียวพิซซ่า
มา
ไปทำได้วะ
บ้าบอโตเกียวอาจจะเป็นพิซซ่า
ร้อนซะด้วย
มาครับนี่
โอ้โห
มีซอสด้วยซอสพริกด้วยนะ
ซอสพริก
มีอันนี้ผมอีกมีอีกอันนี้อีกอะไรนะ
มีไข่วง
ไข่วง
ไข่วง
หน้าตาไข่วงนี่ไข่นกกระทารอบด้วยแป้งแล้วผมเป็นคนชอบกินไข่นกกระทาอยู่แล้วด้วยนี่ love เลย
ข้างล่างนี่
เฮ้ยกรอบด้วย
ข้างล่างก็คือฉีดซอสมา อร่อย
ร้อน อันนี้อะไรครับ
นี่ไข่จุ๊บ
ไข่จุ๊บใครสั่งไม่ได้สั่งไข่จุ๊บ
พี่สั่ง
อ๋อเหรอ นี่คือ Jurassic Park แห่งภูเก็ตครับกินได้ไหมเนี่ย
กินได้กินได้พี่จุ๊บเลย
จุ๊บเลยพี่ต้องจุ๊บเลยเพราะว่า
เข้าปากก็ดูดดูดพี่ดูด
โอ้โห Amazing
ข้างในสุกไหม
โอ้โห
ร้อน
เข้าคอ เฮ้ยดีจังเลยอ่ะอ่ะแบ่งๆกันแล้วนี่อะไรครับ
นี่รังผึ้งรังผึ้ง
นี่คือในรังผึ้งมีน้ำหวานด้วยนะฮะ
จริงเหรอ
เป็นครีมไส้หวาน
นี่มันใหญ่อย่างนี้เลยนะ
อร่อย
โอ้โหตายแล้วอาปากกว้างมาก
โคตรอร่อย
ยังไม่หมดมี
ยังไม่หมดอีก
ยังมีอีก
อันนี้อะไร
หมี
อันนี้หมีอ๋อนี่เป็นหมีแบบนี้
หมีไม่ใช่หมีธรรมดาเป็นหมีกี้เมาส์
เป็นหมีกี้เมาส์ จะเป็นแป้งหวาน
เนี่ยก็ dip กินกับครีม
กินกับครีมนี่ได้นะครับ ก่อนจะไปขึ้นเครื่องนะครับก็เดี๋ยวแวะไปหาดระยางก่อนเพราะว่ามันใกล้สนามบินไปเจอกันที่หาดระยางครับฮึบเอาละครับมาถึงแล้วเขาเรียกว่าอ่าวนายยางนะครับถูกไหม หาดครับไม่ถูกมันต้องมีอะไรผิดสักอย่างหนึ่งถูกเสมอนะครับโอ้โหนี่แดดกำลังสวยเลยนะอันนี้เป็นหาดที่หาดเท่าไหนเนี่ย
หาดเท่าสะอี
หาดเท่าสะอีนะ น้องกูต้องเครียดแน่ เกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนนี้เหมือนจะมีเรื่องสักนิดนึงอาจจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดก็ได้เพราะว่าทางสนามบินเขาก็ช่วยเช็คให้เราอยู่เนื่องจากในวันวันที่ในตั๋วเนี่ยมันควรจะเป็นวันที่สิบหกแต่ว่าในตั๋วมันกลายเป็นวันอื่นที่ไม่ใช่แหละ
อันนี้ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นจริงๆแล้วมัน ไม่ได้จริงๆจะเป็นไงครับ
ก็ต้องอยู่อ่ะจะร้องไห้
คุณจองย้อนหลังได้ยังไงกัน
เราไม่รู้ เราไม่ได้จอง
อันนี้จองเมื่อเช้าไม่ใช่เหรอ
เอาอย่างนี้
ไม่ใช่อันนี้จอง
แสดงว่าอย่างนี้แสดงว่าอย่างนี้มันมีการแบ็กหน้าไปมาแล้ววันมันเปลี่ยนแล้วไม่ได้ไปแก้ ถ้าถ้าที่เป็นไปได้ที่สุดนะ แต่ว่าเช็คนะ
เขาก็ช่วยเราอยู่นะแต่ถ้า in case ที่มันไม่ได้จริงๆการซื้อตั๋วใหม่ก็ไม่ใช่ทางออกเพราะว่าตอนนี้ flight เต็มทริปนี้นี่อาจจะไม่ค่อยถูกกับเครื่องบินเท่าไหร่ดีกว่าจะไม่ถูกกับเครื่องบินเท่าไหร่ในรอบนี้ตั้งแต่ขาไปและขากลับ
เราหัวเราะได้เราไม่เกี่ยวนะแต่ไอคนเกิดเรื่องเครียดน่าดู มันไหนมันมีครั้งแรกแล้ว มีครั้งที่สองครั้งที่สามก็ไปเลย ถ้าไปด้วยกันไม่ได้จริงๆพี่ก็จะทิ้งเสบียงไว้ให้น้องหญิง
<laughs> อย่างน้อยน้องก็ไม่อดตาย
อย่างน้อยน้องก็ไม่อดตาย
เดี๋ยวรอดูก่อนเขากำลังช่วย เฮ้ย ความหวัง
ความหวังว่ะ
ความหวัง ความหวัง
แปดมานะคะ
เอาอย่างนี้ไหมโยอยู่กับหญิง พี่สองคนกลับไปก่อน
แต่ ไม่อันนี้หนูคุยกันเลยสองคนเพราะว่าจะเป็น
เออ
ไหมจบ
เรื่องของ
สรุปยังไงพี่วัด
ดีโอก็จะไม่ไปกับเราครับ จะยอมซื้อตั๋วเครื่องบินใหม่สองใบเพื่ออยู่กับน้องสาวผม
อ๋อ อ๋อ เขาอาจจะซื้อซื้อเวลา
ซื้ออะไรที่อะไรล่ะ ก็ต้องง้อกันนะดิ เขาอยู่ง้อดิ
อ๋อ
ลองกลับไปกับเราดิโหตายห่าแน่เค้กเบเกอรี่อันนี้จะได้กินสองคน
อ๋อ ได้ใช้แล้ว อ่า
หญิงและดีโอจะได้กินด้วยกัน
เขาก็จะมีความสุขกับการกินเค้กแน่
แต่ว่าเท่ากับ ไม่ค่อยหรอกก็ต้องซื้อตั๋วสองใบ
ๆ
อ่ะมอบเค้กก่อน
คุณซีเรียสไหมเนี่ยคุณซีเรียส
กูไม่น่าปล่อยให้ดิโอจองให้เลย ปกติเวลาไปทริปไหนกูทำให้
อ๋อ โกรธไม่ได้ถามจริงโกรธไหม
บอกไม่ถูกอ่ะ
เออ แต่ถ้าโกรธจริงก็โกรธไม่ลงหรอก
ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวมันเพี้ยงกล้องกู
ผมพี่วัดโอเค
แล้ว
ดิโอ
ผมกับพี่วัดโอเค
ทำไมอ่ะ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยคือ
ดิโอจองไฟผิด
ไฟอะไรอ่ะ
ผมจองผมจองตั๋วผมซื้อตั๋วเขามาเพิ่มใช่
อ่า
แล้วผมจองผ่านเว็บ
อ่าฮะ
แม่งไปจองวันที่แปดเดือนแปด
แล้วยังไงต่อทีนี้
ซื้อตั๋วใหม่ดีครับผมผมก็จึงต้องไปกับเขา
จะทิ้งจะทิ้งตั๋วของดีโอไฟไฟนี้ออกไป
รอบนี้
แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อใหม่สองตั๋ว เพื่อจะไป flight ถัดไปสองคน
รอบหน้าไม่ซื้อแล้วนะ รอบหน้าไม่ซื้อแล้วนะ ไม่จองแล้วนะ
มีความตึงเครียด
ครับผม ผมก็เครียดไปกับเขาด้วย
ไม่จองแล้วนะ สาบานว่าพี่
คุณเครียดและคุณยังหัวเราะอยู่เลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเดินทางโดยปลอดภัย
ครับผมผมคิดว่าถ้ามีโอกาส เราจะได้เจอกันใหม่
ได้
ฮ่าเราจะมาพบกันใหม่
ได้
เย่เอาไม่เล่นไม่เล่นหน่อยเหรอไม่เล่นหน่อยเหรอ
เราซื้อตั๋วได้เลยป่ะ
ไม่มีอารมณ์
บ๊ายบายสวัสดีครับครับ
บ๊ายบายครับโชคดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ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 ไปพี่โอ
เลยนะครับสวัสดีครับ
ไม่เอาแล้วนะรอบหน้า ไม่จัดการอะไรแล้วนะ
คือมันเป็นความผิดบี
ใช่ก็คือก็บอกนี่ไงว่า
ไม่คือบีไม่ใช่ว่าบีมันไม่ได้จัดการบีก็ต้องแบบเออเดี๋ยวคราวหน้าเขาจะไม่พลาดแล้วไม่ใช่ว่าแบบไอ้นี่
ก็จัดการแล้วมันพลาดแล้วเป็นไงอะ
ครับผม มีเรื่องอีกแล้วครับคุณเดียวก่อนเรื่องอีกแล้วครับ รายงานครับ ครับ ซื้อตั๋วผิดครับดูโอใช้ประสบการณ์เทนเน็ตครับ คือซื้อตั๋ว
ย้อนเวลาย้อนเวลาซื้อตั๋วย้อนเวลาไป
ย้อนเวลาย้อนเวลาซื้อตั๋วพี่ก็กลับกับพี่การสองคน อยู่กับหญิงนั่นแหละ ไม่งั้นจะเป็นเรากับผู้ชายสามคนแล้วผู้หญิงก็อยู่คนเดียวไง โอเค แค่นี้แหละ กลับบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว ฮัลโหล เอ้ ของฝากจากภูเก็ต นี่
ไปถึงภูเก็ต
ได้เค้ก
บอกซิว่าร้านนี้มันดียังไง
มันชื่อร้านปิกา
ปิกาจู
ร้านสวยมาก
กาปี้
ปิกาปี้ใช่ นี่คือแทบไม่ได้ใช้เงินเลย ไปที่ภูเก็ตสอง เค้กสองก้อนนี้คือเงินที่ใช้ตอนอยู่ที่นู่นครับผม และก็ไม่ได้ใช้ให้ตัวเองด้วย ซื้อมาให้ภรรยา
อุ้ย
อืมไม่ทัน
พลาสตรงพลาสติกไม่ต้องเอาออก เดี๋ยวเดี๋ยวมันกระจาย
เดี๋ยวแช่ตู้เย็นกินอีกได้
อืม
ทำอะไรก่อน หอมก่อน อืม งาเปื้อนเลย เปื้อนแก้มเลย <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ